กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม M T นะครับ ที่ผมมาเริ่มเกมใหม่นี้ไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมอยากจะลองท้าทายตัวเองนะครับท่านผู้ชม ด้วยการเล่น Minecraft หนึ่งร้อย วันนะครับ เปิดมาวันแรกนะครับ เปิดวันในเกม Minecraft นะท่านผู้ชม แวะตัดไม้เรื่อยๆนะท่านผู้ชม แล้วก็แวะหาอาหารนะครับ ภายในแมปใหม่นี้นะท่านผู้ชม ผมจะหาหมู่บ้านนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ปักหลักถิ่นฐานที่หมู่บ้านเลยนะท่านผู้ชม เผื่อในอนาคตเราจะสร้างฟาร์มเหล็กนะท่านผู้ชม เราก็จำเป็นที่จะต้องมีชาวบ้านนะท่านผู้ชม เปิดมาวันแรกก็โชคดีเลยนะท่านผู้ชม เจอแกะนะครับสามตัวนะครับ พอดีนะครับ เราจะได้ทำเตียงนะครับ แล้วก็ออกเดินทางได้ง่ายนะครับ เวลาค่ำมืดเราจะได้นอนได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนอันตรายมากนะท่านผู้ชม ถ้าไม่มีเตียงนะครับ พวกซอมบี้ พวกสเกเลตันนะครับ ก่อนจะออกจากเกาะนี้นะท่านผู้ชม ผมก็แวะเอาไผ่มาให้เจ้าหมีน้อยกินนะครับ หมีแพนด้านะครับ น้อยนิดเดียวนะครับ น้อยบักเอฟเลยนะฮะ แตงโมแถวนี้เยอะมากนะท่านผู้ชม ถือว่าดีเลยนะครับ เป็นอาหารให้เราวิ่งหาหมู่บ้านได้หลายวันเลยนะครับ หลังจากที่ผมออกมาจากป่าไผ่ได้นะ ผมก็ข้ามน้ำมาเลยนะท่านผู้ชม ตรงไหนมีไก่มีวัวมีแกะมีหมูนะครับ แวะตีหมดนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นอาหารของเรานะครับ เวลาเดินทางนะครับ ผมเพิ่งนึกได้นะท่านผู้ชมว่ามันปรับช้างได้นะครับ เพื่อที่ว่าจะให้เรามองได้ไกลขึ้นนะครับ เผื่อเราวิ่งผ่านหมู่บ้านแล้วเราไม่เห็นนะครับ เสียดายแย่เลยนะครับ อันนี้มืดแล้วนะท่านผู้ชม ผมต้องคาบเตียงนอนแล้วนะครับ ก่อนนอนผมก็แวะเอาไก่มาย่างนะครับท่านผู้ชม วันแรกผ่านไปนะท่านผู้ชม ผมก็ต้องออกเดินทางต่อนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาในการตามหาหมู่บ้านเรานะครับ ผมต้องข้ามน้ำข้ามภูเขานะครับ มาแล้วหลายลูกนะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววของหมู่บ้านนะครับ วันแรกนะครับ ที่ออกเดินทางนะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่แม่น้ำกับภูเขานะท่านผู้ชม จนมืดค่ำนะครับ ตอนแรกกะจะเลี้ยงหมานะท่านผู้ชม แต่กลายเป็นหมาโมโหนะฮะ ไปดีกว่า ไปโกรธใครมาก็ไม่รู้ สภาพผมก็วิ่งมาเจอนะครับ หมาปกตินะครับ โชคดีมากนะครับ เทมทีเดียวติดเลยนะครับ มีเพื่อนร่วมทางแล้วนะครับ วิ่งมาสักพักเจอเหล็กนะครับท่านผู้ชม ผมก็แวะลงมาเอาเหล็กนะครับ แล้วก็เดินทางต่อนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ โชคดีนะมาเจอประตูเนเธอร์เก่านะท่านผู้ชม ผมก็หาทางลงก็มาเจอของนะครับ ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ผมอยากได้ทองข้างบนหัวนะครับ ผมก็เลยเอาเหล็กที่มีนะครับมาเผานะครับ แล้วก็มา craft เป็น pickaxe นะครับ โอเค หลังจากที่ขุดได้ผมก็เดินทางต่อนะท่านผู้ชม อันนี้ก็มืดแล้วนะครับ นอนนะครับ วันที่สามแล้วนะท่านผู้ชม ยังตามหาหมู่บ้านอยู่นะครับ เหมือนตรงนู้นจะเป็น เขตของหิมะแล้วนะท่านผู้ชม มีน้ำแข็งด้วยนะครับ ผมก็เลยเบี่ยงมาทางขวาแทนนะครับ เติมพลังครับ แล้วก็เดินทางกันยาวๆนะครับท่านผู้ชม นี่ผมเดินมาเป็นพันบล็อกแล้วนะท่านผู้ชม ไกลมากนะครับ จากจุดเกิดนะครับ เดินเลาะตามริมน้ำไปนะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่แม่น้ำแล้วก็เกาะนะท่านผู้ชม หายากมากนะครับ หมู่บ้านนะครับ แต่ไงผมก็ต้องหาให้เจอนะท่านผู้ชม เดินมาได้สักพักผมว่าจะขุดหินเอาหินหน่อยนะครับท่านผู้ชม เกือบเหลือแต่ชื่อนะฮะ ดูข้างล่างสิฮะ โอ้โห ลาวาเต็มเลยนะครับ ไปดีกว่า ผมขึ้นตรงที่สูงขึ้นแล้วขึ้นอีกนะครับ ก็ยังจะไม่เห็นวี่แววหมู่บ้านนะครับ แต่วิ่งมาสักพักก็มาเจอลานกว้างนะท่านผู้ชม ตอนแรกว่าจะขี่ม้านะครับ แต่ว่าลืมไปนะครับ ไม่มี อ่านนะครับ ก็ต้องวิ่งต่อนะครับ วิ่งมาได้สักพักก็เหมือนจะเจอ ไบโอมทุ่งดอกไม้นะท่านผู้ชม ดูนะครับ ดอกไม้เยอะมากนะครับ แล้วผมก็ปรับช้างอีกนะครับท่านผู้ชม รอบนี้ปรับสุดไปเลยนะครับ เกือบสุดดิ ตอนแรกปรับสุดนะครับ มันแหลกนะครับ ปรับเหลือสิบเจ็ดนะครับ วิ่งมา เหมือนจะเป็นต้นซากุระนะท่านผู้ชม ตรงนู้นนะครับ สีชมพูนะครับ หลังจากที่ผมข้ามเกาะมานะท่านผู้ชม ผมก็มาสำรวจนะครับ แวะดูแวะชมนะครับ ความงามนะครับของต้นซากุระนะครับ เพราะว่าผม เล่นมาผมก็เพิ่งเคยเจอนะท่านผู้ชม อันนี้มาเจอแกะนะครับ อาหารพอดีเลยนะครับ ตื่นมาเช้าวันที่สี่นะท่านผู้ชม ผมก็แวะตัดต้นซากุระนะครับ ตัดไปสักบล็อกเดียวนะท่านผู้ชม แล้วก็ รีบตามหาหมู่บ้านต่อนะครับ หลังจากที่เดินมาได้สักพักนะท่านผู้ชม ผมก็สังเกตเห็นอะไรท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับ ใช่แล้วครับ ตรงนั้นคือหมู่บ้านนะครับ ภารกิจเราทำสำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็คือนะครับ เราต้องหาพื้นที่สร้างบ้านนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านบนภูเขานะท่านผู้ชม นี่แวะมาดูชาวบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ไม่ค่อยใหญ่มากนะท่านผู้ชม แต่อย่างน้อยก็ดีนะครับที่ว่ามีโกเลมนะท่านผู้ชม หนึ่งตัวนะครับ อย่างน้อยเราการันตีได้แล้วนะครับว่าชาวบ้านที่นี่มี มากกว่าสิบคนนะท่านผู้ชม เพราะว่าสามารถสร้างโกเลมได้นะครับ อันนี้ แวะมาดูชาวบ้านนะครับ ผมจะไม่ได้ค้นของเยอะนะท่านผู้ชม จากนั้นผมก็ไปสร้างบ้านต่อดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยมายุ่งแล้วกันนะครับชาวบ้านนะครับ วิ่งขึ้นมานิดหน่อยนะครับ บนภูเขานะครับ ผมก็เจอทำเลดีแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาข้างบนนี้นะครับ เป็นบ้านนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็เริ่มเคลียร์พื้นที่นะฮะท่านผู้ชมครับ ไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ตื่นมาในวันที่ห้านะครับ ก็มาเจอเพื่อนบ้านเรานะครับ เพื่อนบ้านตัวสูงนะครับ เพื่อนบ้านวาร์ปได้นะฮะ อันนี้มันจะเป็นถ้ำนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์แล้วก็มาอุดนะครับ แล้วก็มาพบเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะฮะ เอาของมาฝากนะฮะ โชคดีมากนะครับ เพื่อนบ้านน่ารักมากนะครับ เอาของมาฝากด้วยนะครับ เปิดมาเช้าวันใหม่นะครับ ผมก็ขุดขุดขุดเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม เพื่อที่ว่าจะได้เคลียร์พื้นที่นะครับ ทำบ้านเราให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำบ้านนะครับ เชื่อมกับทางถ้ำเลยนะท่านผู้ชม มันเท่ดีนะฮะ เพราะว่าไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ พอเดินเดินไปนะครับ ถ้ำตัวนี้ลึกนะท่านผู้ชม แถมมีเจ้าตัวเขียวด้วยนะครับ มาต้อนรับเราอย่างอบอุ่นนะฮะ อบอุ่นที่หน้านะฮะ ขากลับนะครับ ก็มาเจอเจ้าตัวนี้อีกแล้วนะครับ ขยันทักทายเราเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวเราไปทำบ้านเราต่อดีกว่าท่านผู้ชม ผมแวะตกแต่งพื้นที่นะท่านผู้ชม เพื่อที่ว่าจะทำเป็นทางเข้าให้มันดีๆหน่อยนะครับ สำหรับเจ้าถ้ำนี้นะครับ แล้วก็ปิดตายไว้ก่อนนะครับ ถ้าอยากเข้าก็เปิดเอานะครับ เดี๋ยวเผลอๆทำบ้านอยู่เดี๋ยว creeper มาระเบิดบ้านนะครับ พังนะฮะ ปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วผมก็ลงมาสำรวจถ้ำตรงนี้ สรุปว่าไม่มีอะไรนะครับ ลงไปก็มีทางตันนะฮะ ก็เลยจะปิดไว้เลยนะฮะท่านผู้ชม มาวันที่ห้านะท่านผู้ชม ผมก็ได้ทำการปรับหน้าดินนะครับ พร้อมด้วยตัดต้นไม้นะครับ แล้วก็ถมดินตรงนั้นตรงนี้นะครับ ให้มันเสมอกันนะ ทำไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม อันนี้ผมปรับสปีดที่คูณสิบนะท่านผู้ชม แล้วก็ถมตรงนั้นตรงนี้นะฮะ เพื่อที่ว่าจะได้มีพื้นที่สร้างบ้านนะฮะ ทำเสร็จก็มืดค่ำแล้วนะครับ เปิดมาวันที่หกนะท่านผู้ชม ผมก็เตรียมตัวจะสร้างบ้านแล้วนะครับ ผมจะเอาเป็น บ้านสีขาวนะท่านผู้ชม แต่ว่าเสานะครับ เสาเป็นไม้ โอ๊กนะฮะ อันนี้จะสร้างที่สิบคูณสิบนะฮะท่านผู้ชม นับไปสิบบล็อกนะครับ แล้วก็ต่อเสาบล็อกที่สิบเอ็ดนะฮะ สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ แล้วก็บล็อกที่สิบเอ็ดก็ต่ออันนี้นะฮะ ทำไปทำมาเหมือนดินยกนี้จะขาดนะท่านผู้ชม เปิดในกระเป๋าก็ไม่มีแล้วนะฮะ ต้องเอาดินมาเติมนะครับ ผมเก็บไว้ในกล่องนะครับ มีนิดนึงนะฮะ หลังจากที่ต่อเติมเสร็จนะครับ ก็จะได้บล็อกประมาณนี้นะครับ ผมจะต่อขึ้นไปที่หกบล็อกนะฮะท่านผู้ชมความสูงนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ติดเป็นไม้ขาวนะครับ ไม้เบิร์ดนะฮะ เป็นพื้นแล้วก็เป็นกำแพงนะ ทำไปทำมาไม้เบิร์ดหมดนะฮะท่านผู้ชม ผมต้องลงไปหาตัดใหม่นะครับ ข้างล่างนี้มีเยอะอยู่นะท่านผู้ชม ไว้ไปตัดไม้ไปเดียวก็มืดค่ำซะแล้วนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็นอนดีกว่านะฮะ ตื่นเช้ามาวันที่เจ็ดนะครับผมก็ มาสร้างบ้านต่อให้มันเสร็จนะท่านผู้ชม ก็ยังวุ่นๆอยู่กับบ้านอยู่นะครับ ไม้เบิร์ดผมก็ไปตัดมาได้แพ็คกว่าๆนะฮะ น่าจะพอนะครับ หลังจากที่ทำโครงบ้านเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม ติดกำแพงไว้นิดหน่อยนะครับ ผมก็ขนย้ายสำมะโนครัวเข้ามาเลยนะครับ ว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ จะรีบทำรีบเสร็จนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับหน้าบ้านนะครับ แต่ว่าหลังคายังไม่มีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำชั้นสองขึ้นไปนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ค่อยทำหลังคาอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงทางเข้าถ้ำก็ปิดตายไปก่อนนะครับ ฝนเริ่มตกแล้ว เดี๋ยวผมจะรีบทำบันไดขึ้นไปชั้นสองนะท่านผู้ชม เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำหลังคาปิดฝนไว้นะครับ สงสัยน่าจะไม่ทันนะท่านผู้ชม ผมก็เลย รีบนอนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เริ่มเช้าวันใหม่นะครับ หลังจากตื่นมาเช้าวันที่แปดนะท่านผู้ชม มันก็เป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าฝนหยุดตกแล้วนะฮะ ผมก็รีบเร่งนะครับ รีบเร่งทำชั้นสองนะครับ หลังจากปูพื้นเสร็จผมก็ต่อบล็อกขึ้นมาอีกสามบล็อกนะท่านผู้ชม เพื่อที่ว่าจะได้เป็นหลังคาได้นะครับ ต่อบล็อกนี่ต่อเป็นเสานะฮะ แล้วก็กำแพงก็ก่อมาอีกทีนึงนะฮะ ผมรู้สึกว่าตรงกลางบ้านมันรู้สึกมืดๆนะฮะ ผมก็ต้องหาอะไรมาแปะหน่อยนะครับ ผมจำได้ว่าผมมีเหล็กเหลือไว้อันนึงนะครับ ผมก็ทำเจ้านี่มานะครับ ตะเกียงนะฮะ ตกแต่งบ้านนะครับ สวยขึ้นมานิดนึงนะฮะ ผมรู้สึกว่าข้างๆบ้านมันโล่งนะท่านผู้ชม ผมเลยจะต่อระเบียงออกมาอีกนะครับ ประมาณห้าบล็อกนะท่านผู้ชม หลังจากที่ติดเสร็จนะครับ ผมจะเว้นไว้ช่องหนึ่งนะท่านผู้ชม เพื่อที่ว่าจะได้ทำเสาต่อขึ้นมานะครับ จะได้สวยๆนะครับ หลังจากติดเสาเสร็จนะท่านผู้ชม ผมก็แวะมาทำรั้วไม้นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไปทำที่กั้นระเบียงของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ต่อเติมระเบียงเสร็จนะท่านผู้ชม ผมก็แวะมาติดกำแพงนะท่านผู้ชม ติดกำแพงไปได้แป๊บเดียวนะครับ ไม้หมดนะท่านผู้ชม ผมก็ต้องไปหาไม้อีกนะครับ ในกล่องก็ไม่มีแล้วนะฮะ ก่อนจะขึ้นไปติดกำแพงชั้นสองนะท่านผู้ชม ผมก็แวะแต่งเติมทางเข้าบ้านนิดๆหน่อยๆนะครับ ตื่นมาวันที่เก้านะท่านผู้ชม ผมก็แวะมาต่อเติมดินเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชม ทำทางเข้าบ้านให้สวยๆหน่อยนะครับ ชั้นบนนี้ผมลืมไปแล้วนะท่านผู้ชม ว่าจะไปติดกำแพงชั้นสองนะครับ ลืมไปเลยนะฮะ มาทำดินหน้าบ้านแล้วก็เลยเถิดทำซะใหญ่โตเลยนะท่านผู้ชม ขุดนั่นขุดนี่ไปเรื่อยนะครับ เพลินนะครับ ลืมไปเลยว่าต้องไปติดชั้นบนนะฮะ แล้วก็คนขี้ลืมซะด้วย ถมดินไปถมดินมานะครับ นึกได้นะว่าต้องมาติดข้างบนนะท่านผู้ชม หลังจากที่ติดเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม ผมว่าจะเอาหินมาทำเป็นหลังคานะท่านผู้ชม มันก็ต้องมีลายหินซะบ้างนะครับ ในบ้านเรานะฮะ ใช้แต่ไม้อย่างเดียวไม่ได้นะครับ เปลืองนะฮะ หลังจากนั้นผมก็แวะเข้าถ้ำนะครับ เพื่อที่จะไปขุดหินนะท่านผู้ชม หลังจากที่ขุดหินเป็นเวลาเนิ่นนานนะฮะ ประมาณครึ่งวันนะท่านผู้ชม ผมก็ออกมานะครับ ก็พบว่าฝนตกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรีบปิดหลังคาแล้วนะครับ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะฮะ หลังจากที่ติดหลังคาเสร็จนะท่านผู้ชม ผมก็ไล่ปักไฟไปทั่วเลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้กัน monster เกิดนะท่านผู้ชม ตื่นมาวันที่สิบนะท่านผู้ชม ผมก็ว่าจะไปทำทางเดินลงไปทางหมู่บ้านนะท่านผู้ชม ทำให้มันดีๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เราทำค้างคาทิ้งไว้นะครับ เป็นกระจกตรงนั้นตรงนี้ทีนะครับ ขุดไปได้สักพักนะท่านผู้ชม ก็มาเจอเพื่อนบ้านเอาขนมมาฝากนะฮะ ขนมร้อนๆนะฮะ อ้าว ไปนอนคุยกับรากมะม่วงซะแล้ว ว่าจะขอบคุณซะหน่อย
เค้กกล้วยหอมมาแล้วครับเค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอมตรงไหนเค้กกล้วยหอมที่หน้า นี่ไง นี่ไง เออ โอ้ไม่ drop ชุดเลย drop มาทำไมต้นไม้เนี่ย โอ้ แถวนี้ก็มี มันจะมาเจอพ่อค้าด้วยนะท่านผู้ชม ตอนแรกผมว่าจะกดแลกของนะครับ มือลั่นนะท่านผู้ชม สุดท้ายโดนหมาแล้วกัดตายนะฮะ ถึงจะล่องหนก็เถอะนะครับ หมาผมมีตาวิเศษนะฮะ ขอโทษด้วยครับ พ่อค้า ไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษบ้านมึงนี่กูตายแล้วแอะ
หลังจากที่ทำทางเดินเสร็จนะท่านผู้ชมผมก็จะตกแต่งทางเดินด้วยนะฮะ ด้วยโชเวลนะฮะท่านผู้ชม ผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นทางเดินลงไปหาหมู่บ้านเลยนะท่านผู้ชม ก็เพื่อที่จะทำให้บ้านเราสวยหน่อยนะท่านผู้ชม ทำจนโชเวลแตกนะท่านผู้ชม สรุปว่าคราฟมาแค่อันเดียวนะครับไม่พอนะครับ ผมก็ต้องกลับบ้านไปนอนนะครับ เพื่อที่จะได้มาทำวันใหม่นะครับมืดแล้วนะครับตอนนี้ ขากลับมาก็มาเจอเพื่อนนะท่านผู้ชมเอาลูกธนูมาเสิร์ฟไม่ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แหม่ช่างกล้าซะจริงๆนะฮะ ตื่นมาวันที่สิบเอ็ดนะท่านผู้ชมผมก็ คราฟโชเวลเพื่อที่จะไปเคลียร์งานของเราให้เสร็จเรียบร้อยนะท่านผู้ชม เหลือไว้ครึ่งๆกลางมันไม่ดีนะฮะ หลังจากที่ผมตกแต่งทางเดินเสร็จนะท่านผู้ชมผมก็แวะมาทำแป้นเหยียบนะครับไว้ให้กับบ้านเรานะครับ จำได้ว่ามีต้นซากุระอยู่นะครับบล็อกหนึ่งนะฮะไม่ใช่ต้นนะฮะบล็อกหนึ่ง แล้วก็ติดตกแต่งไปอย่างนี้เลยนะครับ หวานแหววดีเหมือนกันนะฮะไม้สีชมพูนะครับ ทางเดินของเราก็เป็นประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม แต่ผมรู้สึกว่าแถวนี้มันโล่งนะครับผมก็ว่าจะแปะสักนิดนึงนะฮะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้มันโล่งเกินไปนะครับ ติดไปได้สักพักนะครับปรากฏว่าดินไม่พอนะท่านผู้ชม ดินหมดก่อนนะครับ แต่ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปค้นหมู่บ้านนะท่านผู้ชม ก่อนจะไปก็ปักไฟไว้หน่อยนะครับ เผื่อมีตัวอะไรมาเกิดแถวนี้นะครับ ตั้งแต่ผมมาถึงนะครับหมู่บ้านนะครับผมยังไม่ได้ค้นหมู่บ้านเลยนะท่านผู้ชม ยังไม่ได้ค้นกล่องค้นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองไปดูนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจไหมนะครับ หมู่บ้านเล็กๆไม่รู้จะมีอะไรดีหรือเปล่านะท่านผู้ชม เปิดมาหลายๆหลังก็ไม่เจออะไรนะท่านผู้ชมผมก็แวะมาตีข้าวนะครับ สงสัยบ้านเล็กๆก็จะไม่มีนะครับต้องไปอยู่บ้านใหญ่ๆนะครับว่ามีกี่หลังนะครับ น่าจะมีแค่บ้านใหญ่นะครับที่มีกล่องของนะครับ เดี๋ยวติดคืนให้ก่อนนะครับ อุ้ย ผมไม่เกี่ยวนะ ดินมันพังเอง ผมก็เลยแวะเข้ามาดูบ้านที่น่าจะมีของสุดนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับ คิดว่าจะมีอะไรนะครับ ไม่มีแฮะ แปลกเหมือนกันนะครับ บ้านที่ไม่มีของเลยนะครับ แล้วก็แวะมาดูอีกหลังนึงนะครับ หลังใหญ่เหมือนกันนะท่านผู้ชม สรุปว่ามีกล่องอยู่นะครับ เปิดออกมา อะไรวะเนี่ย มีแค่นี้เองครับ มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชม ทั้งหมู่บ้านนะครับ มีแค่นี้จริงๆนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเราได้ใช้งานนะครับ ใช้งานสร้างฟาร์มโกเลมนะฮะท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชมก็จบลงไปแล้วนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ก็เป็นการเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันนะครับ อันนี้เพิ่งผ่านไปแค่สิบเอ็ดวันเองนะท่านผู้ชม เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันหรือว่าเอาชีวิตรอดไปวันๆก็ไม่รู้นะฮะ โอเคนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ ไปละ บ๊ายบาย